วันนี้เราก็จะมาสรุป 5 step ง่ายๆสำหรับใครที่อยากเริ่มต้นเข้า Clinic เพื่อดูแลผิวหน้าตัวเอง น่าจะเหมาะกับคนที่เริ่มอยากรู้สึกดูผิวหน้าตัวเอง หรือว่ารู้สึกว่าทาสกินแคร์แล้วมันแบบยังไม่ตอบโจทย์ขนาดนั้น รู้สึกว่าอยากจะ beyond ไปเข้าสู่ Clinic ความงาม เราก็เหมือนกันที่เพิ่งมาเริ่มเข้า Clinic ความงาม ดูแลผิวหน้าช่วงนี้นะต้องบอกก่อนว่าในซีรีส์ในโปรเจกต์เนี้ยจะขอเล่าแบบเป็นกันเองนะเชิงเชิงกึ่งกึ่งรีวิวแล้วก็ให้ข้อมูลมากกว่า อาจจะตั้งชื่อโปรเจกต์ว่า Aesthetic Starter Set สำหรับคนที่อยากเริ่มเข้า Clinic ดูแลตัวเอง เพื่อเป็น guideline ที่จะใช้กับตัวเอง แล้วก็ให้น้องๆ หรือว่าใครที่มาดูสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ต่อเนาะดังนั้นในคลิปนี้เราจะมาเริ่มด้วย basic ง่ายๆ 5 step ที่อยากจะเริ่มเข้า Clinic อะแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงเนี่ยมันจะต้องทำยังไงดี มาฟังไปพร้อมกัน ขอ overview ก่อนก่อนที่จะเข้าสู่ 5 step นะต้องบอกก่อนว่าสกินแคร์เป็นอะไรที่ดีมาก part สกินแคร์เนี่ยค่อนข้างสำคัญเลยเว้ย มันเป็นเหมือน protection เริ่มต้น เป็นเหมือนอะไรที่มันช่วย maintain ให้ผิวให้อะไรของเราอะไม่แย่ไปกว่าเดิม ดังนั้นบอกก่อนว่า part สกินแคร์สำคัญแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับสกินแคร์เหมือนกัน เพียงแต่ว่าสกินแคร์มันไปได้แค่จุดจุดหนึ่งสกินแคร์มันไม่สามารถแก้ปัญหาบางอย่างที่เราจะมาคุยกันต่อไปได้เนาะมันก็เลยต้องพึ่ง Aesthetic Clinic แต่ว่า part สกินแคร์ก็สำคัญและทุกคนควรมีbaseline สกินแคร์พื้นฐานที่มันจะช่วย maintain ให้ผิวเราโอเคด้วย ไม่งั้นเหมือนว่าไปทำมาแล้ว basic มันยังไม่รอด มันก็แบบไปไม่รอดอะไรอย่างเงี้ย step ที่ 1 problem list ปัญหาบนใบหน้าตัวเอง เริ่มจากการใช้กระจกง่ายๆนี่แหละส่องหน้าตัวเองไปว่าเฮ้ยหน้าเราเนี่ยมันมีปัญหาอะไรมั่ง list ออกมาให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นรอยย่น ความเหี่ยว ความไม่ตึง หน้าขรุขระหลุมสิว ไม่สดใส อะไรอย่างเงี้ย list ปัญหาทุกอย่างที่มีบนใบหน้าตัวเองออกมาเนาะบางครั้งถ้าเราไม่เริ่มต้นจากปัญหา เราจะไปต่อไม่ถูก หรือว่าบางครั้งมันไปต่อ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าเครื่องนี้ดี แก้ปัญหานั้นปัญหานี้ เราก็เลยกระโดดไปลองเครื่องนั้น แต่ว่าเราไม่เคยมามองหน้าจริง ๆ ว่าหน้าของเราอ่ะมันมีปัญหาอะไรมั่งที่ต้องการแก้ ดังนั้นเรารู้สึกว่าการเริ่มเข้า Clinic ความงามอ่ะอยากให้เริ่มต้นจาก problem base มากกว่า คือเริ่มต้นที่ปัญหาที่ตัวเองมีจริง ๆ ไม่ใช่เริ่มต้นจากโปรโมชั่น หรือว่าเริ่มต้นจากคนที่บอกว่าอันนั้นดีอันนี้ดีเนาะบางครั้งทำแล้วมันไม่ตอบโจทย์กับปัญหาที่เรามีจริง ๆ มันก็ไม่โอเคstep ที่ 2 priority เนาะลำดับความสำคัญและความกังวลของปัญหา ต่อจาก step 1เมื่อเราเขียนปัญหาของเราออกมาทั้งหมดแล้ว step ต่อไปคือเราจะมาดูว่าสิ่งที่เรากังวลจริง ๆ ในบนใบหน้าของเราที่ need ความเร่งด่วนในการแก้ไข เป็นสิ่งแรก ๆ ที่เราควรทำคืออะไร แน่นอนแต่ละคนมีเรื่องความกังวลที่ต่างกันมากๆเว้ย บางคนกังวลเรื่องหลุมสิว บางคนกังวลเรื่องรอยย่น พอนึกออกไหมว่าแน่นอนในหน้าเราอ่ะมันมีปัญหาเยอะ แต่มันจะมีอยู่ไม่กี่อันที่เรารู้สึกว่าเรากังวลเป็นพิเศษ เนาะ ให้แก้อันนั้นก่อน พอแก้อันนั้นปุ๊บเราเห็นการเปลี่ยนแปลง เราจะเริ่มมีความมั่นใจเว้ย เราจะเริ่มอยากดูแลผิวหน้าดูแลอะไรต่อ ง่ายๆ รู้สึกว่า อยากให้เริ่มจากอะไรที่มันเป็น problem ที่มัน effective affect ชีวิตเราที่สุดทำให้เราไม่มั่นใจตัวเองมากที่สุด อยากให้เริ่มจากตรงนั้นมากกว่าไปเริ่มต้นตามโปรโมชั่นที่เห็นว่าถูกอะไรเงี้ยเนาะ list ปัญหาและ priority ปัญหาที่เราต้องการแก้ที่สุด step ที่ 3 เลือกเครื่องมือในการแก้ปัญหา once เราเลือกได้แล้วว่าปัญหาที่เราต้องการแก้คืออะไร มันจะถึง step ที่เราต้องเริ่มศึกษาข้อมูลในการ แก้ปัญหาเหล่านั้นละ ในยุคนี้ข้อมูลมันสามารถหาได้จากอินเทอร์เน็ตเยอะมากๆอะเนาะแต่ละเครื่องมือมันก็มีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันเนาะอยากให้ลองหาข้อมูลคร่าวๆของกลุ่มเครื่องมือที่เราจะใช้กับปัญหาที่เราเจอก่อนเนาะบางเครื่องมือมันสามารถแก้หลาย ๆ ปัญหาได้พร้อมกันก็มี อย่างเช่น พวก เราเป็นสิวอุดตันอะไรอย่างเงี้ยสิวอุดตันหน้ามีสิวเยอะอาจจะต้องไปพึ่งกลุ่มสกินแคร์ BHA Retinol ผลัดเซลล์ผิวอะไรต่างๆเนาะ ปัญหาหลุมสิว ปัญหาหลุมสิวต่างๆ อาจจะต้องแต้มกรด TCA อาจจะต้องตัดพังผืด ใช้กลุ่ม Biostimulator ใช้กลุ่ม Pico ช่วยอะไรก็แล้วแต่เนาะหรือถ้าบางคนมีปัญหากังวลเรื่องความหย่อนคล้อย ความย่นเป็นหลัก อาจจะต้องมองไปถึงพวกการกลุ่มเครื่องยกกระชับต่างๆ พวก HIFU พวก Monopolar RF อะไรอย่างเงี้ย กลุ่มเครื่องยกกระชับต่างๆเนาะขอไม่พูดชื่อเครื่องนะ เดี๋ยวช่องบิน โอเค หรือถ้ามีปัญหาเรื่อง asymmetry ความไม่เท่ากันของหน้าอาจจะต้องมองไปในกลุ่มฟิลเลอร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แล้วแต่ เพียงแต่ว่าแค่บอกว่าอยากให้ลองศึกษาข้อมูลคร่าวๆก่อนของ Product ที่มันตอบโจทย์ปัญหาของเราจริงๆเนาะแน่นอนปัญหาของเรามันอาจจะสามารถถูกแก้ด้วยหลายอย่างเขาเรียกว่าถูกแก้โดยหลาย modality นะอย่างเช่นหลุมสิวอย่างเงี้ยมันไม่สามารถแก้ได้ด้วยการแต้มกรดอย่างเดียว มันมีหลายประเภท มันต้องใช้อย่างอื่นด้วย เรื่องยกกระชับบางคน หย่อนและทำเครื่องดี บางคนรู้สึกว่าร้อยไหมดีกว่า อันนี้ก็แล้วแต่คนเหมือนกันเนาะเพียงแต่ว่าอยากให้หาข้อมูลไปก่อน ข้อมูลเดี๋ยวนี้มันไม่ได้หายากขนาดนั้นละเนาะ step ที่ 4 เรารู้สึกว่ามันเป็น step ที่ค่อนข้างสำคัญที่สุด แล้วก็ไม่เคยมีคนพูดถึงเนาะ step ที่ 4 คือการวิเคราะห์งบและวางแผนระยะยาวเนาะต้องบอกก่อนว่าสกินแคร์การเข้า Clinic เนี่ย มันเหมือนการที่เราจะเริ่มต้นสำหรับคนที่ไม่เคยเริ่มทำอะไรเลยนะ มันเหมือนกับที่เราจะเริ่มต้นลดน้ำหนัก หรือเริ่มต้นทำคอนเทนต์ต่างๆ การเริ่มต้นดูแลผิวหน้าของเรา การเริ่มต้นเข้า Clinic ก็เป็น area ที่เราต้องให้ความสำคัญเหมือนกันเว้ย มันไม่ใช่ว่ามี motivation แป๊บเดียว เฮ้ย เห็นเพื่อนไปฉีดอันนั้น หรือว่าเห็นโฆษณา product อันนั้นมันถูก ก็เลยไปทำ ทำแป๊บเดียวแล้วก็ไม่ได้ maintain ไม่ได้ทำต่อ แน่นอนมันก็จะกลับมาเป็นอะไรเหมือนเดิม เรารู้สึกว่าเราอยากให้มอง area เนี่ยมันเป็นการดูแลระยะยาวอะเนาะ ด้วยเรื่องงบประมาณงบอะไรด้วย อยากให้วางแผนเรื่องงบประมาณ แล้วก็เลือก product ที่เราจะทำให้ดีเนาะ ไม่อยากให้มามาหายๆอยากให้รู้สึกว่า area เนี้ยมัน need money ในการ maintain เหมือน area อื่นๆ ออกกำลังก็ต้องใช้เงินนึกออกไหม area นี้ก็เหมือนกันเป็น area ที่มัน need money ใช้เงินการวางแผนในการดูแลเนาะ ใน step 3 step 4อ่ะในกลุ่มเลือกเครื่องมือกับการเลือกการวางแผนดูแลระยะยาวเนี้ยรู้สึกว่าหาข้อมูลไปก่อนก็ดี แล้วก็ค่อยไปปรึกษาคุณหมอที่ Clinic อีกที เรารู้สึกว่าเป็นแนวทางที่โอเคที่สุดเนาะบางครั้งคุณหมอเขามีมุมมองที่แตกต่างกันใน product นี้มันจะช่วยแก้ปัญหานี้ระยะยาวดีกว่าอะไรก็ว่าไป เพียงแต่ว่า at least อยากให้เตรียมตัวไปก่อน แล้วก็ในเรื่องงบการเงินน่ะ <laughs> หัตถการบางอย่างมัน need การ maintain เพื่อให้มันโอเคตลอดเนาะแต่ว่ามัน maintain ไม่ได้เยอะขนาดนั้น บางอันปีละครั้งสองครั้งก็โอเคละ step 5 คือการเก็บเงินแล้วก็เริ่มลงมือเลย จาก mindset ที่เราปูมาทุกอย่างอะนะการเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้เห็นผลเร็วขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้เริ่มต้นยากขนาดนั้น key หลักคือการเริ่มต้นนะเรารู้สึกว่า area เนี้ยอยากให้ทุกคนมาเริ่มดูแลเร็วๆ เริ่มให้ความสำคัญกับมันเร็วๆ แน่นอนอาจจะไม่ต้องเป็นอะไรที่มันแพงเวอร์หรือว่าอะไรที่มันเวอร์ เพียงแต่ว่าเรา give attention ให้กับ area เนี้ยเพื่อจะรักษาใบหน้าของเรา problem ต่างๆ มันไม่ตามมาทีหลัง ตัวอย่างเช่น Botox ที่มันช่วยลดรอยที่มันจะกลายเป็น static line อะไรอย่างเงี้ย เก็บเงินแล้วเริ่มเลย เริ่มมากเริ่มน้อยไม่เป็นไร แต่ว่าเป็น area ที่อยากให้เริ่มต้นดูแลตัวเอง อาจจะไม่ต้องเริ่มไปเข้า Clinic ก็ได้ เริ่มต้นจากสกินแคร์ก็ได้ แค่สกินแคร์เรารู้สึกว่ามันก็ทำให้ผิวหน้าเราโอเคขึ้นแบบ 50%เป็นไปได้เนาะ แล้วก็ once ที่เริ่มรู้สึกว่าสกินแคร์มัน beyond ไม่ได้แล้ว ก็อาจจะมามองกลุ่ม Clinic ต่ออะไรเงี้ย แต่ใจความหลักก็คืออยากให้เริ่มดูแล area นี้เป็นอีก area หนึ่งที่ควร give attention นะครับผม จบคลิปทั้งหมด 5 step เนาะข้อ 1 problem list list ปัญหาทั้งหมดที่มีบนใบหน้าตัวเอง ข้อ 2 priority เรียงลำดับความสำคัญของปัญหาที่เราต้องการแก้ไขมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งก่อน ข้อ 3วิเคราะห์เครื่องมือที่เราจะต้องใช้เนาะว่ามันตอบโจทย์มากน้อยแค่ไหน หาข้อมูลไปก่อน ข้อ 4 วิเคราะห์งบและวางแผนระยะยาว ข้อ 5 ทำ area นี้ให้มันเป็นไลฟ์สไตล์ดูแลมันระยะยาว แล้วก็ให้ความสนใจกับ area นี้ โอเค ประมาณนี้ คลิปนี้อาจจะไม่ได้มาลงรายละเอียดของ Product หรือว่าวิธีการอะไรจ๋าๆแต่ว่าแค่อยากให้มันเหมือนเป็น เริ่มต้นของซีรีส์อะนะว่าอยากให้ทุกคนมี mindset ให้มันตรงกันก่อนเนาะแล้วเราจะได้พาไป ต่อว่าเฮ้ยในวงการในเนี้ยมันมีอะไรน่าทำน่านี้มั่งซึ่งส่วนตัวเราก็รู้สึกว่ามีอะไรอยากลองกับหน้าตัวเองเยอะมากๆเลย แล้วก็เนี่ย โบท็อกฉีดไปละแล้วรู้สึกว่า happy กับผลมาก เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีไปทำคือเราเป็นตัว SK อะ เซอร์อะไรวะ keratosis seborrheic keratosis กระเนื้อด้วย เดี๋ยวจะไปเลเซอร์ออกอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมว่ามันมี problem ที่เราอยากให้แก้ต่างกัน เราก็จะเริ่มเนี่ยก็ส่วนตัวเริ่มจากอะไรที่เรารู้สึกว่ามันง่ายแล้วมันแบบ แก้ง่ายที่สุดก่อน แล้วมันเป็นความกังวลของตัวเองก่อนนะ ก็เดี๋ยวจะเอามาแชร์ ไว้เนาะ อยากให้ทุกคนเริ่มดูแลผิวหน้าตัวเองครับผม ใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องสกินแคร์เรื่อง aesthetic clinic อะไรอ่ะคอมเมนต์ไว้ได้เลยเนาะเดี๋ยวเราจะมาตอบนะช่วงนี้ว่างเยอะขึ้นแล้วก็เริ่มเข้าสู่ aesthetic clinic อะไรละ ก็อยากจะให้กลายเป็นอีกหนึ่ง community หนึ่ง area ในช่องนี้นะครับผม ไปละ